โอ้ เสื้อก็ขาดเนาะพี่น้องเนาะ ยามันจังเย็นทุกคน ไปเลยเนาะ นี่พี่น้อง น่ากินขนาดเลยเนาะ สบายดี สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมดทุกผู้ทุกคนเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ มาตำบักหุ่งเนาะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะทุกคนเนาะ ไปรอลุ้นรอชมนำกัน ไป
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาสิมาขูดหมากหุ่งเนาะพี่น้อง นี่หมากหุ่งเฮาก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง น้อย พอดีกินอิ่มหั้นน่ะ คนก็กินบ่หลาย หยาบอะไร มันกระดันเลยเนาะนี่ บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปแม่นหมากหุ่งมาตำเนาะ อยู่ในเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาสิตำใส่เม็ดกระถินเนาะ ตำก็บ่แซ่บดอก บ่มีปลาแดกพี่น้องเอ้ย ปลาแดกมันบ่แซ่บ ปลาแดกขมหั้นน่ะ ตกเบิดเลย กระโตกน้อยไป
อันนี้ก็จะเป็นหมากแข้งเนาะทุกคนเนาะ ลูกหลานมาเก็บเนาะนี่ เนาะ มาเก็บสองคนทุกคนเนาะ ไปกินกับตำบักหุ่งเนาะทุกคนเนาะ แกบตำบักหุ่ง แซ่บขนาดใดทุกคนเลย หมากแข้ง มันอยากห่วงกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ มันเป็นมันหากระดอกเนาะทุกคนนะเห็นไหม หากระดอก หมากมันกับบัหลายเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็สิไปแกะมะกะทินเนาะทุกคนเนาะ ไปแกะเม็ดมะกะทินใส่เนาะมันจะแซ่บ
พอบ่อันนี้
มาแกะมะกะทินเนาะทุกคนเนาะมาแกะเม็ดมะกะทินใส่
นี่เนาะเฮาสิได้ประมาณนี้เนาะทุกคน
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะทุกคนมะกะทินกัน
เฮาบ่พูดหลายยังกินบ่หมด
สองคนเท่าหนึ่งเนาะ3-4 คนเทิงลูกกับหลาน
แต่นักเขาจะบ่กินดอกเนาะ
สองคนมีแต่คนน้อยๆเขาบ่กินดอกน้อยๆเขากินเผ็ดบ่ได้ เชียงเจ้าแซ่อยู่ทุกคนเลย ขึ้นมาอยู่เฮือนนี่บ่เว้า ตามภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเสียงนกเขาคันยามเที่ยง
คือว่าบ่ได้ หนาวเลย
เริ่มฮ้อนแล้วเด้ ฮ้อนกับบ่โดนดอกสนกหนาวคือเก่า แดดได้แดดเข้างานสุก
คักมักเสียงมัน
ไปห้อง ห้องกันได้
จักตัวงัว
ไปงัวอยู่ในเดิน
หมดแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นผักเนาะทุกคน เราจะเอามากินกับ มีผักกาด ผักบงทุกคน ขาดบ่ได้คือผักซีเนาะซีลาวเฮา แซ่บขนาดเนาะทุกคนเนาะ อำลำเลย กินกับตำบักหุ่งมันกระทึกมันแล้วพี่น้องเอ้ยผักบงนี่ ตอนนี้ก็แกะเป็นบักกะทินกันแล้วเป็นทีมห้อยเนาะทุกคนเนาะ เอาก็สิไปตำเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ยังเหลือสองหมากเนาะทุกคนเนาะ เอาก็สิไปตำใส่เลย ไปเอาไปตำเลย
ถอดแล้วบ่
ไป ใส่มะเขือลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ตำ
บ่ได้ใส่หยังเนาะ ใส่แต่มะเผ็ดก็พอ ตำแหลกก่อนจังใส่
แบบบ้านๆเนาะทุกคนเนาะตำมะพริกก่อน แล้วจังใส่เกลือแป้งนัวกระเทียมเครื่องประกอบมันเข้าไป
พอละแหลกลายเดียวมันจะ นี่เนาะพี่น้อง ปัดมาเล่นใส่เนาะพี่น้อง 4 หน่วย 5,000พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาอะ ผู้ว่าบ้านอื่นเท่าไรเนาะจักหน่วยเนาะจัง
อะไรเป็นเงินไทยก็ 10 บาท
5,000 ถ้าอะไรเป็นเงินไทยก็10 บาทพี่น้องเอ้ย
10 5 20มันได้
นี่เนาะ ก็มีกับเขาอะไร เอาส้มๆบ่ นี่เนาะ เราจะตำก้อนเนาะพี่น้อง ให้มันแหลกนะ ตำซ้ำนี่เนี่ยพี่น้อง เราก็พักไว้ก่อน แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลเนาะ พอเนาะ ปลาแดกกับว่าแซ่บเนาะ พอใส่ตอนมัน นี่เนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่เนาะเขาจะเอามะฮุงกับเม็ดมะกะทินใส่เลยเด้อพี่น้อง
แล้วถ้วยไหม เดี๋ยวนี่ เพจเจอดู อย่าให้
นี่เนาะ เขาก็สิมาตำ หอมพี่น้องเอ้ยกินกันเลย
เราจะมาล้างผักกันเนาะทุกคนเนาะ ผักงามๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาตำกะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เสร็จสิ้นแล้วไปเตรียมห่อเนาะทุกคนเนาะ
อ้าวแล้ว
เห็นบอกทุกคน ผักงามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะผักเราปลูกเอง ผักปลอดสารพิษเนาะทุกคนเนาะ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยธรรมชาติเท่านั้นแหละ
อย่าจับ
นี่
ปะเรื่องนี้อันนี้หัน
งามเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้หันเออจะเอาใส่น้ำอันนี้หัน
ไปกินเลย นี่พี่น้องหน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะเราจะใส่ผักเลย
แล้ว
นี่ไปเราจะยกไปกินเลยเนาะทุกคนเนาะ งามๆเลยเนาะพี่น้องหน้าตามันไปตากินกันนะ ตอนนี้ก็เฮาก็ได้แต่งผ้าขาวเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ มาทุกคนมากินข้าวนำกันมา
สบายดี
สวัสดีป้าลุงขอกดติดตามให้นะบ่าวเฮาในเด้อ
อันนี้ก็จะเป็น
มา
ตำบักหุ่งเนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นมะเขือมะแข้งเนาะ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นปิ้งไก่เนาะทุกคน อันนี้มักลิ้นไหม้ทุกคนหรือว่ามักลิ้นฟ้าเนาะ งามๆเลย ลงมือได้เฮาป่ะนี่ไป
แซ่บดี พอแล้ว
โอ้เสือกขาดเนาะพี่น้องเนาะยามันจังเย็นทุกคน นี่ คำใหญ่ๆเลยทุกคน แซ่บขนาด บรรยากาศยามเที่ยงๆ กินตำบักหุ่งเนาะ
ป้าบี้ค่ะ
ปลาลุงกินข้าวไหม
ปลาลุงอ่ะ ลองความเนื้อถือดีๆ
นี่ทุกคน คำใหญ่ๆเลยเนาะ มะเขือ
อย่าเบิ่งมัน
หมดลิ้นไหมทุกคน
คมบ่
แซ่บ
กินกิน อยากแบบไป เอาไว้
เรียนมาเฮ็ดหยังตี โอ้เผ็ดขนาดไปหน่อย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนี่ ประกาศแล้วทุกคน การใหญ่ๆเลย คู่กับตำหุ่งกับครับพี่น้อง
เกินก็ได้จังเอา เข้าก็ติดมือเนาะ
เรื่องแก่น้ำ
เขาก็ติดมือ
ก่อน หลังจากที่ว่ากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเขาก็จะมาปอกเนาะคนเนาะปอกมังอื้อเนาะ จะมาต้มหวานทุกคน เนาะบางคน เป็นสีนี่เนาะพี่น้อง หมากอึนี่เนาะทุกคน เป็นสีสันคือหมากแตงสุกเนาะ หมากแตงล้านเนาะ หรือว่าหมากแตงกัวเฮาเนาะ บ้านเฮาเอิ้น นี่ สีสันมันคือเลยนี่ เวลาปอกออก แต่ก่อนหมากอึเฮาปอกออกมันจะเป็นสีเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็นสีนี่เนาะ ก็ถือว่าแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ภาพรวม คืออันนั้นเนาะทุกคนเนาะ คือหมากแตงเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมา มันบ่คือหมากอึเลยนี่ คือหมากแตงกัวบ้านเฮา หมากแตงไฮ่เนาะพี่น้องเนาะ คันว่าอยู่ไทยก็คือแตงล้านเนาะพี่น้องเนาะ สีสันมันนี่ทางนอก แต่กาบมันก็เป็นสีเหลืองเนาะทุกคนนี่ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสีแบบหมากแตงเนาะ เฮาจะไปผ่าเนาะทุกคนเนาะ ผ่า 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 แล้วเฮาจะเฮ็ดเป็นเสี่ยง เสี่ยง เสี่ยงน้อยๆ เฮาจะไปต้มหวานเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดเนาะ นี่คือหมากอึคือกันเนาะทุกคนเนาะ คือเฮาจะกดใจหรือว่าในพี่น้อง บ่มีในเนาะพี่น้องเนาะ ในลีบทุกคน โอ้ แดดส่องเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ในลีบ บ่มีในพี่น้องเอ้ย น่ากินอยู่เนาะทุกคนเนาะ นี่เห็นบ่ ในมันลีบพี่น้องเอ้ย แมงจีสูดทุกคนเลย แมงตอมหูตอมตาเฮานะ ยามนี่เริ่มแล้ว เราจะผ่าเป็นเสียงน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ น้อยๆมันจังผ่านสบายเวลาเราผ่านเนาะทุกคนเนาะ มันจะตอนบ่ใหญ่พอดีกินเนาะทุกคน แต่ว่าตอนใหญ่หลายมันก็น่านเปื่อยเนาะ เฮ็ดพอดีพอดี เราผ่ากันแล้วไปเตรียมห้อยเนาะพี่น้องเนาะเราจะมาผ่านครึ่งเนาะให้มันปีกน้อยๆน้อยๆน้อยๆ อาจจะลอกออกอีกเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ทิ้งเอาบ่หมดอาจจะลอกออก เดี๋ยวเราแกะออกบ่หมด ก็ถือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ หลายๆเนาะทุกคนเนาะ ไปเราจะไปใส่แล้วเนาะทุกคนเนาะ น้ำเราก็ต้มไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะไป กันเลย เราก็จะเทใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่น้ำร้อนเลย ตอนนี้ก็พดไปที่หม้อแล้วทุกคนใส่น้ำตาลลงไป
น้ำตาลก็มีแต่มดเนาะเพราะว่าเขาเปิดไว้เขาไม่ได้ปิดไว้ พอบ่ เอาหมักหวาน
ใส่กะทิลงไปเนาะทุกคนเนาะ นี่พี่น้องน่ากินขนาดเลยเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ นี่เห็นบ่ทุกคน หน้าตาน่ากินขนาดเนาะ หวานมังอึเขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่โอ้อายหอมหวนเลย นี่ ตาแซ่บเนาะพี่น้อง สุกแล้วเนาะทุกคนเนาะเราจะปรุงเลยเนาะ อึ๊บ อ้าย หลังจากที่ว่าต้มหวานต้มหยังแล้ว เฮาก็จะมากินเลยเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศทุกคน อยู่เฮือนมันฮ้อนเนาะทุกคนเนาะ อากาศมันฮ้อน นี่ เห็นบ่ทุกคน หวานหมากอึเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถือว่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เฮามีน้ำตาลแล้วก็มีกะทิใส่เนาะ ถ้าบ่ใส่น้ำตาลนี่กับบ่ใส่กะทินี่ไปคนละทางเลยทุกคนเอ้ย ใส่แต่น้ำตาลบ่ใส่กะทิ ถือว่าใส่กะทิบ่ แต่ขาดน้ำตาลนี่กะบ่เวิร์กเลยเนาะพี่น้อง โอ้ ฮ้อน หลังจากที่ว่ากินตำหมากหุ่ง กินต้มหวานแล้วเป็นที่เรียบร้อย เฮาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะทุกคนเนาะ ขอขอบอกขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจเฮาตลอดมาทุกคนเนาะ ไว้พบกันวิดีโอหน้าเด้อพี่น้องเด้อ